สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยในรายการจุดประกายผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะและดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะ
และวันนี้ค่ะเราก็ยังมีเรื่องดีๆของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
แต่คุณกุ้งคะพี่หนูนาสงสัยเหมือนกันนะคะว่ากล่องทีวีดิจิตอลเนี้ยพี่หนูนาสามารถเลือกช่องโปรดได้หรือเปล่าคะคุณกุ้ง
ได้แน่นอนเลยค่ะพี่หนูนา เพราะว่ากล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลจะสามารถตั้งกลุ่มรายการโปรดได้ถึง 4 ช่องด้วยกันค่ะ ง่ายๆนะคะ แค่กดปุ่ม Favorite ค่ะ รายการต่างๆก็จะขึ้นมาให้เราค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นไอคอนสีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีฟ้านะคะ ซึ่งนั่นก็จะหมายถึงกลุ่มรายการโปรดทั้ง 4 กลุ่มค่ะ เมื่อเราเลือกกลุ่มสีเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเครื่องหมายถูกค่ะ อยู่ในกลุ่ม Favorite ที่เราเลือกนะคะและเราก็แค่กดปุ่ม Exit ค่ะ ก็สามารถบันทึกได้แล้วค่ะพี่หนูนา
กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลเนี้ยดีจริงๆเลยนะคะคุณกุ้ง แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะ พี่หนูนาก็จะมีเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมและก็คุณกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ราฟรองเซ่ เอ็กซ์ตร้าพาเซนตราเซรั่ม นวัตกรรมของเซรั่มช่วยปรับสภาพผิว เพื่อสุขภาพผิวที่ดีบนใบหน้า by ราฟรองเซ่
นิรภัยโคราชจากปภ88ว2
มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท UCI Corporation จำกัด
จุดประกายผู้หญิง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้ามาสู่ช่วงจุดประกายผิวค่ะ และวันนี้พี่หนูนาก็จะนำเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะคุณกุ้งพี่หนูนาจะเน้นในเรื่องการทาครีมบำรุงให้ถูกวิธีค่ะ เมื่อเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราซับหน้าแห้งแล้ว เราจะต้อง booster ผิวก่อนอันดับแรกนั่นคือการใช้ eye cream วิธีการทาไม่ได้ยุ่งยากเลย บางคนอาจจะทราบบางคนอาจจะไม่ทราบค่ะ เราปั๊มเนื้อครีมมา1ปั๊มนะคะ ไว้ที่นิ้วของเราพี่หนูนาจะแนะนำนิ้วนาง เพราะนิ้วนางเนี่ยจะบางเบาและสัมผัสน้อยด้วย warm เนื้อครีมแบบนี้ค่ะ แล้วก็แตะไปที่ใต้ตาเรานะคะ แบบนี้หลังจากนั้นก็ลิปผิวเบาๆขึ้นไป แล้วก็นวดตรงนี้ยกหางตาขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่เปลือกตานะคะอีก ปั๊มหนึ่งดึงมาที่บริเวณกดตรงนี้นิดนึงแล้วก็ดึงกลับไป นี่นะคะทำอย่างนี้ทุกครั้งนะคะครีมบำรุงถ้าเกิดว่าประสิทธิภาพดีจะใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเพราะว่าจะไม่มันเยิ้มถ้าเป็นตอนกลางวันค่ะคุณกุ้งขาดไม่ได้เลยตัวปกป้อง
ค่ะ ค่ะกันแดดนะคะ
ใช่แล้วค่ะตัวกันแดดนะคะถ้าเกิดว่าคุณใช้กันแดดที่เป็นเนื้อมูสนะคะแล้วก็มีความเข้มข้นนะคะก็แตะบนใบหน้า5จุดแบบนี้เช่นเดียวกันแต่วิธีการใช้เราจะตบเบาๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เกลี่ยเนื้อมูสให้กระจายทั่วผิวหน้าของเราตบเกลี่ยแบบนี้นะคะ เบาๆเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้กับผิวหน้าของเราด้วยเลือดหน้าจะอมชมพูด้วยค่ะแล้วก็ลิฟต์ผิวขึ้นไปเหมือนเดิมเลยค่ะก่อนออกแดดประมาณ15นาทีควรจะต้องทากันแดดเป็นประจำทุกครั้งค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ เพียงโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะ
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook ราฟองเซ่ประเทศไทยค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งสองคนจากร้าน My Mom Made ค่ะ
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
นิตยสารโค
Smart Bomb ผู้ผลิตสื่อวิทยุคุณภาพทั่วประเทศ
บริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ